สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เอกได้มีโอกาสเล่น Arduin เจอ Omen ในเลน off พอดี และเอกได้ไปอ่านในคอมเมนต์คลิปเก่าๆของ Arduin มา มีคนบอกว่าตัวมันสูสีกันจะสูสีกันแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าหากกดแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผม ตัวมันสู้ได้จริงเหรอวะไอสัตว์ โอ้ย ไอเหี้ย
แต่พี่ต้องออก
กูครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
talon เปล่าพี่ต้องออก talon หรือเปล่า
ฆ่ามันเนี่ย
ไอ้ยา
<laughs> นี่ไงสู้ได้สัตว์มีเพื่อนแค่นั้นแหละมาดิ
รวมใจสั่น
มาดิก็มีเพื่อนไงก็สู้ได้ไงก็ผมมีเพื่อนไงเออแค่นั้นแหละโดนเพื่อนผมเล่นไป
โอ้โหผม skill สองที่เดียวคลิปตายหมดเลย ยังไม่ได้ขีดจุดแตกเลย เป็นไรเปล่า
สวัสดีครับสวยชื่ออะไรหรอฟู
ขอโทษนะคะ ปากเหม็นมากเลยค่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ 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 เอาว่ะ
โคตรโหดโคตรโหด
ดูเลือดแป๊บ เฮ้ยพี่ขอดูเลือดโอ้โหพาสซีฟพี่เด้ง โอ้ โหพาสซีฟพี่สัตว์เด้ง เพื่อ เฮ้ยกำลังไปมาหลอดน้องเฮ้ยมันปักแล้ว นี่ไงไอ Arduin off มาว่ะเฮ้ย โคตรตึงเลยครับน้องๆ
ตึงเหมือนหนังยาง เปรี๊ยะเปรี๊ยะ เปรี๊ยะ
ไอ้ใครจะอดใจไหววะ โอ้โหโคตรแรงมาดีครับ มาดีครับ เออเออ เออเออ โคตรตึงทีมเรานะไม่ใช่ตัว <laughs> ทีมเราอะโคตรตึงไอ้เหี้ย มาดิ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  นี่ ก็มาดิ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  ตันไปคมๆน้องเอ้ย ไอ้เหี้ยมันเฮ้ยมันมันชนะ Omen จริงอะเนี่ยคือ skill สองของของไอ้นี่ไอ้ ไอ Arduin มันตีทะลุก่อนแล้ว skill แรกรอ skill สองมันหมดอะตีต่อเลยแต่ผมมองว่ามันไม่ได้ชนะขาดขนาดนั้นน่ะ get ป่ะ เออ มันไม่ได้ชนะขาดขนาดนั้นนะผมบอกแค่นี้มันแอบแพ้อยู่เหมือนกันนะ late game พี่ใส่นัวหมดอะมาดิ มาดิ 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 พี่เล่นหมดอ่ะเอาเดเอาเด มาเด มาเด พี่รับ damage ให้น้อง
พี่พี่จกกูจกกู
มาเด
ตัวจับ
มาดิ มาดิไอ้เชี่ยกูให้หมดเลยไอ้เหี้ยมึงมา
เออพวกโรคจิต
กูเออ
เอว
มาดิ
พี่ลุมเอว
เออ มึงเข้ามา มึงเข้ามาไอ้เชี่ย Arduin พี่มันข้างแล้วน้องอยากเล่น Arduin นี่นี่ทีมต้องดีนะพี่บอกก่อนทีมไม่ดีเล่นไม่ได้นะทุกคน
ต้องมาเติมบ่อยๆอ่ะ
เจอตัวซีซีเยอะก็ไม่ไหวเหมือนกันตัวนี้ต้องระวังไว้ ยังไงโจ๊กเกอร์กดสอง ยังไง ยังไงดีโดนไถแน่เดี๋ยวรอมันไถก่อน รอมันไถก่อนค่อยเข้า
เป็นก่อนได้เปรียบไว้ไอ้พวกทุเรศ
สวย ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไม่ตายด้วย
มาดิ มาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย carry carry เอ้ยใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยมันฟิกโป๊ก เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอ้า
โอ้ผมมาแล้วพี่พี่เอ
อ้า เออ บ้าเอ้ยตีป้อมนะพี่กิฟตีป้อม เดี๋ยวผมดู Omen ให้ ผมคัด Omen ให้ ตีป้อมไม่แตกช่วยด้วย มาดิ
หากูเหรอ
เฮ้ยมันมาแล้วอ้า เออคุ้มแหละได้ป้อมถือว่าคัด Omen ถือว่ากำลังดีแต่เอาตรงป่ะคือตัวมันไม่ได้ชนะ Omen ขาดนะเว้ยเข้าใจปะมันไม่ได้ชนะ Omen ขาดนะทุกคนแต่ถามว่ามันเอา Arduin มายืนเจอ Omen ได้ไหมมันเอามายืนเล่นได้แหละแต่มันไม่ได้ชนะขาดเว้ยถ้าโอถ้าแบบ Arduin ชนะขาดนะโอ้โห
เฮ้ยเอา โคตรคุ้ม
เล่นไอ้นี่เหอะเลิกเล่น Omen เหอะผมว่า Omen มันก็ยังเป็นตัวที่ชนะอยู่อ่ะมันออก talon มาคือตีก็เจ็บแล้วเอกอ่ะ สวยเอาชีน้อง เออ เออสวยน้อง พี่ลองไปพี่ลองไป วิ่งโย
วับชี
พี่มาแล้ว พี่ได้ล็อกชิวแล้ว ใส่นัวน้องใส่นัว
โอ้โหโคตรแรง
มาดิวะมาดิ solo queue solo queue วู้ จัดนัวหน่อยว่า เฮ้นั่นแหละใครอดใจไหว ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ทำไรแล้วฟิกเกอร์ทำไรอะไรอะไรเอ้ย
อุ้ยเกือบแตก
ซาตานหน้าไปทีก็มาดิครับมาดิเอาหน่อย เอาหน่อย ยังไงกระทืบเท้าไปกระทืบเท้าเอ้ยเฮ้ยมันฟิกปัก ครึ่งหลอดตัวพี่มาแล้วพี่แดงไอ้เฮ้ยมันจะไถมันจะไถฆ่าคนก่อนฆ่าคนเฮ้ย
อ๋อ ไอ้ผมผมผมเอ้ย
เฮ้ย ตายซะ โอ้ยมันกด skill สอง
พี่
เออ
พี่ตีป้อมพี่
โอ้ย โอ้ย
พี่ตีป้อม
โอ้ย ไอ้ พี่หิวพี่หิวน้อง <laughs> พี่หิวคนพี่หิวคนไปแล้ว
ป้อมไม่ตีอ่ะพี่อ่ะ
ขอตัวลาขอตัวลาเรียกว่าต้องสารทางสตรีมเมอร์ครับคุณมารีบจบได้ไงเออตื่นเต้นหน่อยเดี๋ยวคลิปมันไม่ตื่นเต้นครับเข้าใจว่าต้องตื่นเต้นกันหน่อยครับเดี๋ยวคลิปไม่ตื่นเต้นต้องตื่นตรงตื่นเต้นกันหน่อยจะได้แบบเร้าใจเร้าใจ
จริงครับจริง ทำภารกิจป้อมล่างพี่
ตันสองตันสองคือเราสองตัวเออมาดิก็มาดิ ตันหมดไม่สนเดี๋ยวว่าเอ้ยโดนปักช่วยด้วยโอชิโอชิโอชิ ช่วยด้วยพี่ไหวพี่แทงไหวน้องพี่ไหวพี่ไหวเออมึงก็มาดิวะไอ้สัส เชี่ย
ข้างหลังพี่ข้างหลัง
สวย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 
เรียน่า
ตีป้อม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 
อย่าไปหารักใครเลยรักมะม่วงดีกว่า
เออ เออเออ อะอะไรนะกูโดนอะไรอ่ะเดี๋ยว อะอะไรนะ ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อกี้เลือดเต็มหลอดไม่ใช่เหรอ ฮะกู
พี่โดนบล็อกสองเปล่าพี่แล้วมันก็ขวดอ่ะ
เออน่าจะโดนโป้งสองป่าวะไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยเอ้ยกูตายโคตรเร็วไอ้เหี้ยกูยังไม่กดล็อกคิวเลยแต่กูตายแล้วเอาไปเกือบปาสแรงจัด
อันนี้เป็นตาแล้วที่ผมเล่นคิวพี่พี่ดีมาก
กูยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้กดล็อกคิวเลยเหี้ยเลือดเต็มหลอดกูแตกแล้ว
เล่นด้วย
เหี้ยเวอร์จริงกำลังไปกำลังไป พี่มาน้อง
ที่อย่างแรง โบมันนี่ โอเคบอลให้พี่
ได้ได้พี่เอาแดงเองน้อง พี่พร้อมเล่นว่ะแค่นั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยมันมาแล้วเอ้ยไวโอไวโอเฮ้ยกันไวโอกันกันไวโอกันเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ตีป้อมพี่
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โดนโจ๊กเกอร์โดน
เฮ้ย
ยี่หนีไปไหน ฟิกเกอร์โยกเออมึงก็มาดิครับแค่นั้น
พี่มันทิ้งเกอร์พี่
go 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 ตามหมดอะกูใส่หมดไม่สนเลยว่าลูกใคร ใส่หมด ใส่หมดวะ ตันหมดไม่สนได้ว่าลูกใครเฮ้ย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 อย่าให้เรียกปงสองก็มาดิ
ปวดผมปวดเข้าไปวันนี้
ก็มาดิ
เฮ้ยออกออก
ตันสองตัวยองขวัญช่วยด้วย มาตีพี่น้องอ้าวสตันหมดไม่สนได้ว่าลูกใครสวย
โคตรแรง
แล้วพี่ก็ตันหมดไม่สนได้ว่าลูกใครแล้วพี่หนัวไฟเออ
ไอ้ผม ร้อย
เฮ้ยเรามันเกิดเราโจ๊กเกอร์เกิดฆ่ามัน เฮีย เอาจัดเลยว่ะ
ไปเอ็มต้องไปเอ็มพี่
หูย
พี่เอกต้องเอ็มแล้วล่ะ
ไม่น่าได้นะน้อง
พี่เอกต้องเอ็มแล้วตอนนี้
damage น่าจะมาจากเพื่อนหมดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
พี่น่าจะยืนรับ damage นะเกมเนี้ย พระเจ้า
เออผมเอ็มเฉยเลยเหรอวะ
โอ้โหอย่างน้อยก็อันดับสามว่ะได้เหรียญว่ะอุ้ย
เออผมเอ็มผมเอ็ม
เวอร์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  เอา
โห
ว่ะ
damage เท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห
damage damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ของจริงครับผม damage แสนหนึ่งครับ
โคตรตึง
เยอะกว่า carry อีก รับ damage ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่ามาหลอดเลยนะครับ แล้วก็แก๊งเยอะกว่าหน่อยนึงนะ ผมก็จะมาสรุปนะครับว่า Arduin เนี่ย ความรู้สึกผมนะ เอาตรงๆว่าคือผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้ชนะ Omen เลยอะ late game อะคือถ้าเป็นต้นเกมอะผมมองว่ามันยังสูสี มันสูสีเพราะว่า Omen อะเอ้ยไม่ใช่ Omen เอกมองว่าที่มันสูสีอะ มันเป็นเพราะว่า Arduin อะ passive มันอะ มีเด้งเลือดตอนเลือดเหลือครึ่งหลอดเว้ยซึ่ง Omen อะ มันไม่มี passive นั้น get ไหม มันจึงชนะ Omen ต้นเกม ผมมองว่า late game อะถ้าหนึ่งหนึ่งกับ Omen อะแค่ Omen มันมี talon อะคือผมมองว่าก็เล่นยากเลยเว้ยก็สรุปนะครับเกมนี้ที่เอกเล่นมาหนึ่งเลยที่ชนะเพื่อนดี ทีมดีนะครับทีมดีเพื่อนดี และอย่างที่สองเลยคือตัวของไอไอ Arduin เนี่ยต้นเกมเนี่ยเราสามารถที่จะทำเลน offlane อะได้ มันทำให้ Omen อะมันไม่ได้เล่นเลยเว้ยในช่วงต้นเกมอะมันทำให้ผมอะการเงินอะนำมันเว้ยมันเลยดูเหมือนเราชนะ Omen ขาด แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะแม่งไม่ได้ชนะ Omen ขาดเลยเผลอๆนะหนึ่งหนึ่ง late game แพ้ด้วยนะครับก็สรุปเลยนะครับผม ผมมองว่า Arduin ไม่ได้ชนะ Omen ขาด แค่ต้นเกมอ่ะมันได้เปรียบเรื่อง skill นิดหน่อยนะครับเออมันไม่ได้ชนะขาดนะครับ สรุปเลยคือ Omen ก็ยังเป็นตัวที่ ผมมองว่ามันก็ยังตบ Arduin ได้เหมือนเดิมนะเออคือคือเพื่อนดีทีมดีครับเกมเนี้ยมันก็เลยดูเหมือนว่า Omen ไอไอ Arduin มันชนะนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันไม่ใช่เลยนะครับ เออ มัน มันไม่ใช่เลยนะ เออ อันนี้ก็เป็นสรุปนะครับผมสำหรับ Arduin ว่าชนะ Omen หรือเปล่านะ ก็ไม่นะครับ ไม่ได้ชนะขาดนะครับ แค่ต้นเกมเท่านั้น นะฮะ ก็ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเอกทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบายครับ เจอกัน